อะไรนะนี่เรากิจกรรมอะไรนะครับเนี่ย
ผ้าระบายผ้าบาติก
กิจกรรมระบายผ้าบาติก
ระบายผ้าบาติกนะครับนี่เอามาให้น้องน้องนโม
ค่ะ
ระบายจัดเลยลูกเอาลายไหน
น้ำโมเลือกกระต่าย
นโมเลือกกระต่ายอ่ะที่เหลือเก็บเลยครับไหนขอดูกระต่ายหน่อย มาเอามาใส่กล้องหน่อย นี่กระต่ายนะนโมจะ ระบายผ้า บาติกนี่กระต่ายนะ
กระต่ายจะกลายเป็นจระเข้ไหมนะ ขอบคุณค่ะ
อ่าลุยเลยลูก
ยังยังรอสีก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเลือกไว้ก่อน
เดี๋ยวนโมรอสีนะ
เนาะ
อ่านี่นโมจะเลือกสีแล้วนะ
นะคะ
เขียว
ครับทุกคน
สีม่วง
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 โอเค
สีม่วง
แล้วก็สีไหนอีกคะ
สีฟ้าเป็นท้องฟ้าใช่ไหมคะ
สีฟ้าเป็นท้องฟ้าพี่ก็จะเตรียมของเตรียมสีให้นะรับรอง ไม่ต้องเทเยอะเพราะเดี๋ยวมันจะผสมกันไปอยู่ในถาดเดียว
ภูเขาสีสีอะไรคะภูเขาสี
ภูเขาสีอะไรดูหน่อยดูดู เก่งมากลูก
มีสีเขียวเข้มกับเขียวอ่อนค่ะเอาสีไหนคะหรือว่าสองสีเลย
เอาสองเขียวสองเขียวเลยค่ะ
ถ้าสีอ่อนก็ทาเบาๆถ้าสีเข้มก็ทานั้นทา
ก็จะมีหญ้ากับภูเขาใช่ไหมคะ
เยอะๆเอาแล้วงานเนี้ย
เข้มเข้มหนูก็ระบายขอบเนี่ยขอบภูเขาเข้มเข้มอ่อนๆก็ระบายตรงกลาง
ก็คือประสบการณ์ตรงของเด็กๆนะครับระบายผ้าบาติกนะ อันเนี้ยดูรูปนะ อันเนี้ยจะเป็นภูเขาเป็นต้นไม้เห็นไหมแล้วก็ท้องฟ้า เด็กเขาจะมีประสบการณ์ตรงเลยนะครับเพราะเขาดูตัวอย่างจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเดินให้ดู นะครับการที่เราพาเด็กมาเที่ยวเนี่ย ก็เสริมจินตนาการของเขาได้นะครับดู อันนี้พ่อเอก็จะแนะนำว่าให้ดูตัวอย่างเนี่ย ต้นไม้ภูเขาท้องฟ้านะครับเดี๋ยวนโมเขาก็จะระบายสีตามนี้นะแต่ก็ ยังเด็กอยู่นะครับ อาจจะระบายไม่สวยแต่ว่าจินตนาการนะเขาก็จะได้มาครบถ้วนเพราะว่าเขาได้เห็นตัวอย่างจริงๆนะ ไหนโมเห็นภูเขาท้องฟ้าไหมลูก น่ะดูตัวอย่างเลยนะลูกแล้วหนูก็ระบายตามเลยนะ ลุยเลยเดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน โอ้มีผู้กันหลายอะหลายแท่งมากเลยนะแล้วก็มี น้ำด้วยเอาลุยเลยลูกเหมือนที่บ้านเลย
อันนั้นคือสีอะไรคะ สีม่วงหนูจะทาอะไรสีม่วงหนูคิดก่อน ทากระต่ายเหรอ กระต่ายสีม่วงเหรอเบาๆสรุปอย่าลืมเว้นเว้นจมูกกับเปลือกตามันไว้ให้น้องหน่อย ใจเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบนะคะเวลามีเยอะลูก
ไม่มีอะไรแล้วนะหนู
ค่ะแล้วไม่เป็นไรค่ะแต่หนูก็ค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ เก่งมากค่ะ
คุณลูกค้ารับน้ำเพิ่มอะไรเพิ่มไหมคะ
สีฟ้าทาไหนอีก โอ้โห กระต่ายเป็น multicolor ค่ะ
เอาละจัดไป
อุ้ยกระต่ายเป็นสี
โมเวลานโมเปลี่ยนเรียกว่าอะไรนะคะ ใช่ เปลี่ยนสีนโมต้อง เช็ดนี่เช็ดเช็ดชู่ก่อน อันนั้นสีส้ม วาดไหนสีส้มใส่อะไรคะ ใช่ ใส่แครอทโอเค
หนูลืมเช็ด
ไม่ต้องเช็ดแล้วลูก ใส่สีส้มได้เลย
อืมดีมาก
ระบายทีละอย่างสิลูกทำไมมัน <laughs> ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีความละเอียดละออไป
ต้องเปิดไหนไหนผิดผิดผิดสีแล้ว
ไม่เป็นไร
เพลินเหรอ
นี่ไงแต้มสีนี่แม่
เปลี่ยนสีมั่งสิ
นี่มีทูมี two color นะแครอทแครอทม่วงอะลูก
อย่างเงี้ย
เสร็จแล้วนะโชว์ท่านผู้ชมหน่อย นี่ ดีใจโอ้สวยมากเลยลูก
ไหนไหน สวยมาก เก่งที่สุดเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย
อือหือ
แม่ค่ะอยากขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
อ่ะหัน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 
อันนี้เราก็ต้องไปตากลมไว้หรือเปล่าเออถ่าย
อ่านี่ เอออย่างเงี้ยแหละลูกมามาแม่ถ่ายให้หันมาหันมาลูก
ถ่ายถ่าย ถ่ายเรียบร้อย
นี่ไปยืนถ่ายสระน้ำได้หรอ
ไป
ภูเขา
โอ้ยจะลง
โอ้ ยกินลงน้ำแล้วว้าว
โอ้ยจะลง
โอ้ย ลงน้ำแล้วโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเอาเอาเอา โอ้ ช่วยด้วย
โอ้ยจะลงน้ำแล้ว
โอ้โหพ่อกินอิ่มๆมาทับท้องพ่อโอ้ตายแล้ว โอ้ย
โอ้ยโอ้ยลงน้ำช่วยด้วย
โอ้โหจะลงน้ำช่วย ช่วยอะไร
เออ เออ
โอ้ เอาปะโอ้
ปวดปะเนี่ย
ดึงหน่อยดึงหน่อย
ดึง
ดึงหน่อยโอ้ย
นโมโชว์นโมทำอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ย โอ้ย
นโมทำแบบนี้ได้ไหมนโม
อะไรว้า
เหมือนเดิม
ว้า
มามาทำแบบนี้ดิ
โอ้ ยช่วยด้วยเด็กทักโอ้ยเด็กทักอ่ะ
ไปเร็วไปชูตรงนู้นเร็ว
โอ้ โอ้ยพอพอพอ โอ้ว้า โอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่าว้า โอ้ยโอ้ย มานี่มานี่ไปไปไปที่ชิงช้าไปชิงช้าไปโดดทับกันตรงนู้นไป ลูกมันไม่ใช่ที่นอน ไป
เดี๋ยวตกน้ำ
มา เร็ว ไปแล้วไปแล้ว นู่นเราไปที่โซฟา แตกไปเนี่ยมือถือ มา มาเราก็มาถึง ที่ที่พ่อลูกจะพักผ่อนหย่อนใจนี่มือถือไปโยนไปป้าบ แล้วก็นอน โยกเยกเลยโยกโมห้ามกระโดดไปข้างหลังนะ <laughs> หน้าผาเลยนะลูก <laughs> ห้ามห้าม นี่ดูดูที่กล้องดิลูกมันสูงนะเห็นไหม มันสูงมากเลย เพราะฉะนั้น โอ้ย โอ้ย โอ้โห บรรยากาศเขา โอ้โห มาแล้วนอนสบายใจเฉิบอยู่ข้างสระน้ำ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อถ่าย
ว้าย
รูปหน่อย เซลฟี่ โอ้โห
พ่อ
capture โอ้โห แม่แก้วถ่ายให้หน่อยสิครับ ข้างสระน้ำโอ้ยทับพ่ออีกแล้วอย่าทับพ่อเฮ้ยเฮ้ย โมโมทางนู้นบุ๊บเลยนะเห็นไหม โม นี่นะครับ ทางนู้นบุ๊บเลยนะนี่ ลูกสบายใจเอ้ยอย่าทับพ่ออย่ากระโดดทับพ่อเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวพ่อขอชะโงกไปดูตรงนี้ก่อนนะ ว่ามันเป็นยังไง แต่เด็กๆห้ามนะ เนี่ยโอ้โหเพราะมันบึ๊บมันไปเลยนะเห็นไหม เนี่ย นะเด็กๆห้ามชะโงกดูนะห้ามสงสัยเด็ดขาดนะ
ต้องดูจากโซฟา
ไม่ดูจะดีที่สุดนะเพราะว่ามันลึกมากนะเด็กก็อยู่ได้แค่ตรงนี้นะ นะห้ามปีนนะห้ามพุ่งนะ ไปหวันเลยนะลูก <laughs> รู้จักไปหวันไหมลูก
ไม่รู้
เนี่ยพุ่งลอดช่องราวเหล็กนั้นไปปุ๊บไปหวันเลย นะทุกคนว้า เนี่ย เดี๋ยวพ่อเซลฟี่กันมา มาละโอเค
เออ
Capture เฮ้ย ลูกอยู่ไหน Capture โอเค
นึกว่าหนูตกลงไปแล้วใช่ไหม
ใช่ โอเค
ไม่ได้ยินเสียงหนูเลยใช่ไหม
โอ้โหย ไหน เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เอายืน อ่า เดี๋ยวเราก็จะไป ตรงนู้นนะครับ